สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำ ดอกนี้นะคะ ต่อดอกนะ ลายนี้ลายต่อดอก เนี่ยค่ะ ไหมอันนี้จะจะเป็นไหม ไหมพรมวีนัสสีพายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไหมฟู เพื่อนๆจะใช้ไหม วีนัส เบอร์ยี่สิบก็ได้ เบอร์สิบหกก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้เรามีไหมตัวไหนเราก็มาฝึกค่ะ อันนี้คือการฝึกนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดิมอะค่ะ ที่ทำกุหลาบในคลิปก่อน เนี่ยค่ะ เบอร์สามเหมือนเดิมนะคะ อันเดียวนี่แหละ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นต้น เราจะทำหกโซ่ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับหลักแรก ทำให้เป็นวงกลมค่ะ พอได้วงกลมแล้ว ขึ้นโซ่สามครั้งค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในห่วงวงกลมนะคะ ควักไหมขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วปลดสองห่วง ปลดสองห่วง เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด สิบหก ครั้งนะคะ รวมกับ โซ่แรก นี้ด้วยนะ เป็น สิบหก หลักนะคะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า ทำไปจนครบ สิบหก นะคะ พอครบ สิบหก แล้วนะคะ ก็เชื่อมกับหลักแรกเลยค่ะ ทำโซ่หนึ่งปิดกั้นไว้แล้วก็ตัดไหมนะคะ ต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ จิ้มเข็มลงไปในระหว่างหลักนะคะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สามครั้งนะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในช่องเดิมค่ะ เราจะทำในช่อง เดิมนี้รวมเป็น หกครั้งนะคะ ทำหกครั้งค่ะ พอได้หกหลักแบบนี้แล้วนะคะ ก็จิ้มเข็มลงไป ในโซ่แรก เอ้ย ใน ใน ในหลักแรกอะค่ะ เนี่ย จิ้มเข็มลงไปแบบนี้ แล้วก็ควักไหมตัวนี้ ผ่านมาค่ะ ควักออกมา นี่แบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ ทำโซ่สี่ครั้งค่ะ พอได้โซ่สี่ครั้งแล้วก็ทำตุ่มต่อไปค่ะ พันหัวเข็ม ตอนนี้ข้าม ข้ามสองหลักนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็มาลงช่องนี้ เราก็ทำหกหลักเหมือนเดิมค่ะ ในช่องเดิมนะ แต่ละตุ่มจะมีหกหลักนะคะ เราจะทำจนรอบเลย ทั้งหมดจะได้แปดตุ่มนะคะ พอได้ครบแปดตุ่มแล้วนะคะ ครบแปดแล้วนะ ก็ทำโซ่สี่ครั้ง เชื่อมต่อกับ หลักแรกนี่เลย กับตุ่มแรกนี้เลยค่ะ โซ่หนึ่งกั้นแล้วก็ตัดไหมนะคะ ลักษณะนี้ ต่อไปเราจะใช้สีเขียวค่ะ สอดเข็มลงไปตรงระหว่างระหว่างตุ่มนะคะ โซ่นั่นแหละค่ะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สามครั้งค่ะ พันหัวเข็ม ขยับ ขยับมามุมนี้นะคะ อันนี้เป็นสองหลักแล้วนะคะ อ่า โซ่สามนี่ก็เราก็นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งหลัก แล้วก็ทำโซ่กั้นสองครั้ง พันหัวเข็มลงช่องเดิมค่ะ อีกสองหลักนะคะ แล้วก็ทำโซ่สองครั้งค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ข้ามไปช่อง ช่องถัดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ระหว่างกลีบนะคะ ทำสองหลักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำโซ่สองครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงช่องเดิมค่ะ ทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ ช่องสุดท้ายแล้วค่ะ พอได้ครบแบบนี้แล้ว ก็ทำโซ่สองครั้ง แล้วก็มาเชื่อมกับ หลักแรกนี้เลยค่ะ จิ้มเข็มลงไปในหลักหลักถัดไปเนี่ยค่ะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านเลยนะคะ แบบนี้นะ ทำโซ่สามครั้งค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในช่องนี้นะคะ สามหลักนะคะ เราจะมองเห็นว่าเป็นสามหลักกับโซ่แรกนะ ทำโซ่สอง ลงอีกช่องเดิมนะคะ สามหลักเหมือนเดิมนะ พอได้สามหลักแล้ว เราจะทำโซ่สี่ครั้งค่ะ จิ้มลงตรงนี้ค่ะ ทำโซ่สี่ค่ะ จิ้มลงตรงช่องนี้ค่ะ โซ่สี่ พันหัวเข็ม อ๋อ ขออภัยค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงช่องนี้ เราจะได้สามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามช่องแล้ว โซ่สี่ครั้ง พันหัวเข็ม ท่านี้พันหัวเข็มค่ะ แล้วเราก็จะจิ้มลงตรงนี้ ตรงช่องนี้ เนี่ยค่ะ คือตรงมุมนะคะ มุม กลีบนี้จะเป็นโซ่ข้างบน กลีบนี้จะเป็นมุมนะคะ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ทำเป็นมุมค่ะ สามหลักนะคะ พอได้สามหลักแล้ว ทำโซ่สองค่ะ แล้วก็ทำอีกสามหลักในช่องเดิมนะคะ พอเราได้ พอเราได้ครบทุกช่องแล้วแบบนี้นะคะ โซ่สี่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาเชื่อมกับตัวข้างบนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะครบแถวเรียบร้อยแล้วค่ะครบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไป จิ้มเข็มลงไปใน โซ่ถัดไปนะคะควักไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดผ่านเลยค่ะ นี่นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะถัดไป เนี่ยค่ะในโซ่หลักถัดไปแล้วก็ควักไหมลอดผ่านแบบนี้ค่ะ ต่อไปขึ้นโซ่สามครั้งค่ะ แถวนี้จะทำหกหลักนะคะหกหลักก่อนนะ หนึ่ง สอง สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก พอได้หกหลักแบบนี้นะคะเราจะทำโซ่สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มจิ้มลงในช่องเดิมนะคะ อีกหกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วนะคะ จิ้มลงตรง โซ่สุดท้ายเนี่ยค่ะของ เนี่ย ของแถวที่สองอะค่ะ แบบนี้เราก็จะได้มุมแหลมๆแบบนี้นะคะ อ่า เลื่อนห่วงมาตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม มาช่องนี้ แล้วก็โซ่สาม มาช่องถัดไป โซ่สาม ช่องนี้ พอแบบนี้แล้วก็เลื่อนห่วงไปตรงหลัก บนหลักนี้เลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็มาจิ้มลงตรงนี้ ทำหกครั้งนะคะ พอได้หกแล้ว ทำโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงหกครั้งในช่องเดิมอีกที พอได้หกแล้ว มาจิ้มบนนี้ อ่าๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงไปหนึ่งครั้ง โซ่สาม ทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบ แถวเลยนะ พอครบแล้วนะคะ โซ่สามครั้ง สุดท้ายเราก็มาเชื่อมต่อกับเนี่ยแหละค่ะ กับโซ่แรกของกลีบค่ะ แบบนี้แล้วก็ล็อกไว้ ก็ตัดไหมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการต่อเนี่ยคือหนึ่งดอกแรกที่เราขึ้นไว้แล้วนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สามสำหรับสีเขียวนะคะสามแถวเนาะ เราทำมาถึงแถวที่สอง มาถึงแถวที่สอง เราจะต่อ ทำการต่อเลยค่ะขึ้นแถวที่สามเนาะ ทำ ทำหลัก ทำหกหลักก่อนค่ะ พอได้หกหลักแล้วนะคะ ทำโซ่ สองครั้ง ต่อนะ หยิบด้านที่ผิด ชนกันค่ะ เอาดอก ดอกออกข้างนอกนะ มุมชนมุมแล้วก็จิ้มเข็มลง จิ้มเข็มลงในมุม ของดอกฝั่งโน้นค่ะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สอง พันหัวเข็มแล้วก็ ลงในช่องเดิมทำอีกหกหลักค่ะ พอได้หกหลักก็จิ้มลง หลักนี้ เลื่อนห่วงไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จับอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา ลอดผ่านเลย ทำโซ่สาม ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ลงโซ่นี้นะคะ โซ่สอง ไปเอาดอกฝั่งโน้น ตรงกลางนี่ค่ะ โซ่สอง มาฝั่งนี้ สลับกันนะคะ สลับไปสลับมา พอถึงตรงนี้ โซ่สามค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปจิ้มฝั่งโน้นค่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็มาลงตรงหัวนี้ หกครั้งค่ะ หกครั้งลงในช่องนี้นะ พอได้หกแล้ว โซ่สอง แล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้ค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มกลับมา หกครั้งในช่องนี้ ช่องเดิม เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ